สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องพระบ้านสะสมพระติดมือแล้วจะติดใจนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมเหรียญเสมาหลวงพ่อทวด รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ พ่อท่านสุน วัดบ้านลานควายนะครับอำเภอยะลังจังหวัดปัตตานี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ เป็นเนื้อทองแดงในชุดกรรมการนะครับ ก็ อยู่ใน ถุงซิปเดิมๆนั่นนะครับ ยังสวยเดิมๆอยู่เลยนะครับ ก็ มาชม ด้านหลังกันนะครับความสวยงามของเหรียญ เนื้อทองแดงที่จะออก ผิวลุ้งๆผิวเหมือนทองเหลืองนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ เอามาโชว์ไว้ห้าเหรียญนะครับ ตอกหมายเลขรันนัมเบอร์นะครับ สวยงามครับ ก็มาชมด้านหน้ากันนะครับหน้าเหรียญก็เป็นพิมพ์หลวงพ่อทวดนั่งขัดสมาธิเต็มองค์นะครับ ก็พิมพ์ตัวหนังสือว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ รุ่นนี้ก็จะเป็นพิมพ์ห่วงตันนะครับ ก็ดูหลายๆมุมนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ พ่อท่านซุ่น พ่อท่านสุนนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับ วัดบ้านลานควาย จังหวัดปัตตานีนะครับรุ่นนี้ครับ สวยงามนะครับ แล้วก็มาดูหลังเหรียญกันนะครับ หลังเหรียญก็จะเป็นพิมพ์ พ่อท่านสุนครึ่งองค์นะครับ ก็จะ ตอกโค้ด ตอกโค้ดเลื่อนที่จีวรนะครับแล้วก็มีตอกโค้ดกรรมการครับ แล้วก็มีตอกหมายเลขรันนัมเบอร์นะครับ แล้วก็จะพิมพ์ตัวหนังสือ ว่าพระครูมงคลสุวรรณาภรณ์ หรือวงเล็บสุนนะครับ แล้วก็ ว่า งานเลื่อนสมณศักดิ์ห้าห้านะครับ ก็สวยงามมากทีเดียวนะครับ เรามาดู ขอบกัน สวยงามทีเดียวนะครับ ใครสนใจบูชากระทักมานะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปก็มีเบอร์ ไลน์ ไอ ดี มีเบอร์โทรนะครับ อันนี้ก็มาดูพร้อมกล่องนะครับ หน้ากล่องก็จะเขียนว่าเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ พ่อท่านซุ่น วัดบ้านลานควาย อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี สองห้าห้าหก นะครับ อันนี้พร้อมกล่องนะครับ ก็ท้ายคลิปก็มาชมกันเลยนะครับ ว่าสวยเดิมๆพร้อมกล่องเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ